เรื่องย่อละคร ผู้ใหญ่สันกำนันศรี ตอนที่ เก้าถึงสิบสอง ตอนที่ เก้า ผู้ใหญ่สัน เสนอไอเดียตั้งวงดนตรีลูกทุ่ง ผู้ใหญ่สัน แท่งศักดิ์สิทธิ์ เสนอไอเดียตั้งวงดนตรีลูกทุ่งส่งเข้าประกวดตามรายการโทรทัศน์เพื่อทำให้ตำบลดอนแจ่มกลายเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป ออกอากาศวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ตอนที่ สิบ ผู้ใหญ่สัน ถูกลอบทำร้าย ผู้ใหญ่สัน แท่งศักดิ์สิทธิ์ ถูกชายชุดดำลอบทำร้ายในระหว่างที่กำลังตามสืบหาหลักฐานการตายของ กำนันพงษ์เจี๊ยบศักราช ออกอากาศวันอังคารที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ตอนที่ สิบเอ็ด ผู้ใหญ่สัน กับกำนันศรี ตามสืบเรื่อง แชร์มหารวย ผู้ใหญ่สัน แท่งศักดิ์สิทธิ์ กับกำนันศรี นุ้ยสุจิรา ช่วยกันตามสืบเรื่อง แชร์มหารวย ของครูมะลิ หมวยชวนชื่น เพราะกลัวว่าชาวบ้านจะถูกหลอก ออกอากาศวันพุธที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องวันสามสิบเอ็ด ตอนที่ สิบสอง ยอดกับยาหยี บุกทวงเงิน ครูมะลิ ยอดตั้มวราวุธกับยาหยี มิว ออนพัทยา พร้อมชาวบ้านบุกมาตามทวงเงินครูมะลิ หมวยชวนชื่น หลังจากไม่ได้เงินปันผล แชร์มหารวย ตามกำหนดจ่าย ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเก้านาฬิกา ทางช่องวันสามสิบเอ็ด